ต้นเหตุของการแตกแยกในหมู่สงฆ์นำมาซึ่ง การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สองอ่ะ ต้นเหตุของความแตกแยกในหมู่สงฆ์อ่ะที่ทำให้เกิดการสังคายนาครั้งที่สองอ่ะมาจากพระภิกษุชื่อพระมหาเทวะซึ่งเป็นอลัชชี พระภิกษุรูปนี้ได้ก่อกรรมหนักมากนะทั้งฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์แล้วก็ แอบมีเพศสัมพันธ์กับแม่ตัวเองแล้วก็ฆ่าชู้ของแม่ตาย ซึ่งเอ๋เคยทำคลิปพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าเนี่ยพระมหาเทวะเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากที่ทำให้วงการสงฆ์เนี่ยในสมัยหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปประมาณ100ปีอ่ะพระมหาเทวะเนี่ยได้เข้ามาทำให้วงการสงฆ์เนี่ยแปดเปื้อนจนนำมาสู่การสังคายนา การสังคายนา ครั้งที่สองเนี่ยต้นเหตุมาจากพระมหาเทวะการสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้น ตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอายุมากแล้วแล้วก็พระสงฆ์เริ่มทะเลาะกันน่ะเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบกฎวินัยก็เลยพระสงฆ์เนี่ยเริ่มทะเลาะกันน่ะครั้งแรกเนี่ยการสังคายนาครั้งแรกเนี่ยก็ กำลังจะเป็นที่มาของฝ่ายมหายานกับหินยานด้วย การสังคายนาครั้งที่สองเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าต้นเหตุ ก็มาจาก พระมหาเทวะหรือนายเทวะนายเทวะเป็นหนุ่มรูปหล่อเกิดในตระกูลพ่อค้า นายเทวะเนี่ย เล่าย้อนนิดนึงนายเทวะก็คือ เป็นหนุ่มรูปหล่อเกิดในตระกูลพ่อค้าก่อคดีฆ่าคนตายหลายศพในเมืองนึงแล้วก็หนีมาบวชในเมืองที่พระเจ้ากาลาโศกเนี่ยเป็นเจ้าเมืองซึ่งนายเทวะเนี่ยตอนแรกที่เข้ามาเนี่ย ก็คือว่ามีคนหลงผิดนับถือเยอะแยะเลย พระมหาเทวะเนี่ยชื่อเดิมก็คือนายเทวะนายเทวะเนี่ยนะสมัยอยู่ที่เมืองเดิมเนี่ยก็คือเป็น ลักลอบมีอะไรกับแม่แท้ๆของตัวเอง ทีเนี้ยพอลักลอบมีอะไรกับแม่แท้ๆของตัวเองเนี่ยก็เลยเป็นที่มาไงทำให้ นำไปสู่ เมื่อลักลอบเนี่ยเป็นชู้กับแม่แท้ๆของตัวเองใช่ไหม ก็ คนแรกก็คือฆ่าพ่อตัวเองตายหลังจากที่ฆ่าบิดาแท้ๆของตัวเองตายใช่ไหมก็อยู่กินกับแม่แท้ๆแบบเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยแหละแบบว่า ก็ไหนๆพ่อก็ตายไปแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคนสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงมีลูกเร็วมากแม่ของนายเทวะเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ สวยงาม เอาเป็นว่าสวยมาก แม่ของนายเทวะเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความสวยสดงดงาม แล้วก็มีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยอายุ14ก็มีลูกแล้ว ทีเนี้ยพอลูกเริ่มโตเป็นหนุ่มแม่ยังสาวอยู่เลย เนี่ยลูกโตเป็นหนุ่มและแม่เพิ่งจะอายุ30ก็หลงรักแม่ตัวเองอะก็แอบมีอะไรกันแล้วหึงหวงแม่ตัวเองมาก คือรักมากอะคือรักแม่ตัวเองมากก็เลยแอบเป็นชู้กับแม่ตัวเองแล้วก็เล่นชู้กันนานอะจนพ่อเนี่ยจับได้ ก็ทะเลาะกันทีเนี้ยนายเทวะกลัวคนจะรู้เรื่องนี้ ก็เลยฆ่าพ่อตัวเอง หลังจากที่แม่ตัวเองเป็นม่ายเนี่ยก็มีผู้ชายมาตามจีบมาติดพันซึ่งเป็นเศรษฐีในเมือง ทางแม่ของนายเทวะเนี่ยอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองของเขา ก็แอบไปเป็นชู้กับเศรษฐีคนนั้น นายเทวะเนี่ยพอรู้ว่าแม่ตัวเองเนี่ยแอบคบชู้สู่ชายเนี่ยก็บันดาลโทสะ ฆ่าแม่ตัวเองตายแล้วก็ฆ่าชู้ของแม่ตัวเองตาย ซึ่งขณะนั้นน่ะในเมืองนั้นเนี่ยจะมีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่งนะที่ สำเร็จอรหันต์แล้ว คือพระรูปเนี้ยคือเขาอะสำเร็จอรหันต์แล้ว แล้วพระรูปเนี้ยด้วยญาณสมาบัติของท่านเนี่ย ท่านมองเห็นอนาคตเนี่ยแล้วเหมือนท่านมาพูดเตือนอะว่า ไอสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นบาปอนันตริยกรรมนะ ทีเนี้ยนายเทวะเนี่ยก็เกิดแบบ วัวสลังหวะ วัวสลังหวะ พระมหาเถระเนี่ยในอดีตก็คือฆ่าพระอรหันต์ด้วย หลังจากที่ตอนนั้นน่ะนายเทวะก็ยังหนุ่มอยู่อ่ะเขาก็กลัวความผิดอ่ะเขาไม่อยากให้คนรู้ความผิดของเขาไงว่าเขาเนี่ยลักลอบเป็นชู้กับแม่ตัวเองอะไรเงี้ยก่อกรรมชั่วโดยแอบเป็นชู้กับแม่ของตัวเอง แล้วก็ฆ่าพ่อตายแล้วก็มาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าชู้ของแม่แล้วก็ฆ่าพระอรหันต์ ซึ่งนายเทวะเนี่ยหลังจากที่ฆ่าพระอรหันต์ตายเนี่ยก็หนีมาอีกเมืองหนึ่งแล้วก็ไม่มีที่ไป ไม่มีเงิน แต่สิ่งที่นายเทวะมีก็คือหนึ่งอ่ะเป็นคนหน้าตาดี สองเป็นคนฉลาดสามเป็นคนพูดจาหวานล้อมเก่งด้วยสามอย่างเนี้ยนายเทวะเนี่ยก็สามารถสร้างฐานบารมีได้เพราะว่าเป็นคนที่สามารถเทศธรรมะได้ไพเราะจับใจคนน่ะเหมือนกับว่าความที่ว่าเป็นคนที่พูดเก่งอ่ะสามารถเทศธรรมะได้ไพเราะจับใจคนก็ชอบมาฟังอย่าลืมว่าพระที่สามารถเทศธรรมะได้ไพเราะจับใจไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนดีนะ นายมหาเทวะเนี่ยก็สร้างฐานบารมีอ่ะหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนที่แบบสร้างฐานบารมีให้ตัวเองได้เก่งอ่ะก็คือ คนคือเทศธรรมะได้ไพเราะจับใจ ชาวบ้านเกิดศรัทธาเอาเงินมาถวาย ทีเนี้ยชาวบ้านเนี่ยเอาของมาถวายเยอะแยะเลย คนนี้เอาเงินมาถวาย คนนี้เอาขนมมาถวาย คนนี้เอาอาหารมาถวาย มีแต่ของเต็มไปหมดเลย ใครจะไปกินหมด พระมหาเทวะเนี่ยก็สร้างฐานบารมีตัวเองโดยการแบ่งเงินของตัวเองเนี่ยให้คนในวัด เหมือนกับว่าชาวบ้านเนี่ยมาฟังเทศน์แล้วเกิดประทับใจ โอ้โห พระรูปนี้เทศน์ได้ไพเราะเพราะพริ้งจับใจชอบมาก ก็บริจาคเงินบริจาคเงินบริจาคเงิน ท่านก็สร้างฐานบารมีได้โดยการดึงเอาคนในวัดมาเป็นพวก เอาเงินให้ เอาทรัพย์สมบัติให้ ใครเอาของอะไรมาถวายอะไรอร่อยอร่อย โอ้ยขนมอร่อย ก็เอาให้ จนทำให้พระมหาเทวะเนี่ยมีลูกศิษย์ในวัด ทีเนี้ยในวัดเนี่ยมันก็มีทั้งพระดีแล้วก็พระไม่ดีใช่ไหมล่ะ พระดีเนี่ยเริ่มเห็นน่ะ เขาก็เริ่มสงสัยอ่ะในพฤติกรรมของคนคนนี้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง ด้วยความที่ว่าพระมหาเทวะเนี่ยอายุยืนนะ ท่านตายอ่ะแก่ชราตายอ่ะ แล้วก็คือในสมัยนั้นน่ะ ในสมัยนั้นเนี่ยก็คือพระมหาเทวะเนี่ยเกิดหลังจากที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพานไปแล้วอ่ะ100 ปี ทีเนี้ยสมัยนั้นอ่ะยังมีพระอรหันต์อยู่เยอะ ความที่ว่ามีพระอรหันต์เนี่ยคำว่าอรหันต์โสดาบัน พระอริยบุคคลน่ะมี4ประเภท โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ ทีเนี้ยคนที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาจะเริ่มแบบ เขาไม่เริ่มอ่ะ คือคนที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยจะเป็นคนที่รู้กรรมของคนคนนั้น รู้อดีตชาติของเรา รู้กรรมที่เราทำเนี่ยคือต้นเหตุทำให้เกิดการสังคายนาครั้งที่2เกิดขึ้น เพราะพระภิกษุที่รู้ความจริงอ่ะ เขารู้ไงว่าคนคนนี้ไม่ดี ช่วงที่พระมหาเทวะมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ได้ก่อกรรมนะ คิดฆ่าพระอรหันต์องค์อื่นด้วย แต่พระอรหันต์องค์อื่นเหาะหนีได้ ทีเนี้ยท่านอ่ะ อ้างตัวหนึ่งเลยนะ พระมหาเทวะเนี่ยอ้างตัวว่าตนเนี่ยเป็นอรหันต์ แล้วคนที่หลงผิดมาเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะ ท่านก็เอาใหญ่เลย บอกว่าเนี่ย เราอ่ะเป็นโสดาบันนู่นนี่นั่น แล้วก็ ลูกศิษย์ที่สงสัยเนี่ยก็ถามอะว่าทำไมจีวรของท่านอะมันถึงเลอะคราบอสุจิ เพราะว่าถ้าท่านเป็นพระอรหันต์จริงอะ จีวรอะมันไม่น่าจะมีคราบอสุจิไหลออกมาตอนหลับ น่าจะตัดเรื่องกามราคะอะไรได้แล้วนู่นนี่นั่น ก็คือพระมหาเทวะท่านเป็นคนที่พูดเก่งไง ท่านก็บอกว่ายามหลับเนี่ยบางทีอ่ะมันมีมารเข้ามาทำให้เมื่อหลับไหลเนี่ยบางทีมารเข้ามา มารเนี่ยมันเข้ามาทำให้ฝันเปียกอสุจิเลยเปื้อนสบง คือ พระมหาเทวะเนี่ยเป็นคนที่อวดอุตริมนุษยธรรม และเป็นคนที่โม้เก่ง คนในเมืองก็เชื่อเนี่ยว่าท่านอ่ะ บรรลุอรหันต์ ทั้งที่ท่านเนี่ยก่อกรรมหนัก อนันตริยกรรมเนี่ยก็คือฆ่าพระฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย อนันตริยกรรมเนี่ยคือกรรมหนักที่ไม่ผุดไม่ได้เกิด อนันตริยกรรมก็คือการทำร้ายพระพุทธเจ้า การทำร้ายพระสงฆ์ การฆ่าพ่อฆ่าแม่ แต่ว่าพระมหาเทวะเนี่ยคือเป็นคนเจ้าเล่ห์ไง หมายความว่าเมื่อเขาเข้ามาในเมืองเนี้ยเขาก็มีจุดประสงค์ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้ตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งก็อาจจะรวมไปถึงการทำผิด แต่ว่าไม่มีใครที่รู้ คือท่านน่ะอาจจะพยายามที่จะทำตัวเองให้คนเชื่อว่าเป็นอรหันต์น่ะ ช่วงที่มาบวชเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากที่จะแอบมีเมียแอบมีลูก แต่เรื่องนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีบันทึก แต่เป็นไปได้ว่าคนแบบนี้ก็อาจจะแอบมีอะไรกับผู้หญิงก็เป็นไปได้ โดยที่ว่าเป็นไปได้ที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจจะมาขอเงินพระ แล้วก็แอบมีอะไรกัน แล้วผู้หญิงเนี่ยก็แอบออกไป เพราะว่าคือสมัยนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มี มันไม่ได้มีกล้องวงจรปิดเนี่ยและหลักฐานอะไรอ่ะมันก็ไม่มีอยู่แล้วไงเพียงแค่ว่าเรื่องของพระมหาเทวะเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะที่ว่าพระมหาเทวะเนี่ยได้บิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วได้เพิ่มกฎบ้าๆบอๆลงไปเยอะจึงนำไปสู่การสังคายนาครั้งที่สองทีเนี้ยคนก็เลยต้องมาค้นหาว่าพระมหาเทวะเนี่ยเป็นใครทีเนี้ยจากประวัติก็คือเป็นคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เมื่อท่านน่ะเริ่มเป็นใหญ่เนี่ยจะมีเด็กกุฏิก้นวัดเนี่ยพระลูกวัดก็จะทำหน้าที่ซักสบงจีวรให้ซึ่งพระลูกศิษย์เนี่ยก็สงสัยว่าทำไม มีคราบอสุจิเลอะตลอดเลยพระมหาเทวะก็ เป็นอรหันต์น่ะทำไมถึงได้มีคราบเหล่านี้เลอะ พระมหาเทวะฝันเปียกน้ำอสุจิเปื้อนสบงลูกศิษย์ก็ ไม่ได้คิดอะไรก็ถามมาว่าท่านน่ะเป็นอรหันต์แล้วทำไมมีน้ำอสุจิเลอะ พระมหาเทวะตอบลูกศิษย์ว่าพระอรหันต์ สามารถถูกมารยั่วยวนในฝันจนฝันเปียกได้วงเล็บนี่คือสิ่งที่ผิดพระธรรมคำสอนแน่นอนว่าพระมหาเทวะก็ตอบมั่วๆวงเล็บก็คือเขาแถเก่งอ่ะลูกศิษย์ก็เชื่อ ทีเนี้ยคนไหนที่มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านน่ะท่านก็พยายามจะเอาใจคนคนนั้นน่ะก็อย่างว่าแหละคือ คนเราอ่ะพอเริ่มมีชื่อเสียงอ่ะมันก็จะมีคนเอาเงินมาให้ เอาของมาให้ มีคนเอาทรัพย์สินเงินทองมาให้เอาอาหารมาให้เอาขนมมาให้เอาผ้าสบงใหม่ๆมาให้เอาบาตรใหม่ๆมาให้ ท่านก็พยายามแบบพูดแบบให้ลูกศิษย์น่ะใคร มาฟังเทศน์ฟังธรรมท่านก็จะพูดไปว่าท่านเนี่ยฟังเทศน์ของเราฟังธรรมจากเราแล้วท่านเนี่ยก็จะบรรลุโสดาบันเหมือนกับว่าใครที่มาเป็นลูกศิษย์ท่านท่านก็จะบอกว่าโสดาบันโสดาบันหมดเลย พระมหาเทวะตอบว่า บางครั้งอ่ะ พระอรหันต์เนี่ย ก็ยังไม่สามารถอย่างรู้บางสิ่งได้ มันหมายความว่าลูกศิษย์บางคนน่ะที่ว่าได้เรียนพุทธประวัติเนี่ย ก็จะพอรู้ไงลูกศิษย์บางคนที่ว่าพอมีความรู้เขาก็ถามไงบอกว่าท่านบอกว่าข้าเนี่ยสำเร็จโสดาบันแล้วแต่ทำไมข้าถึงไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาลักควายมาขโมยควายข้าไปท่านบอกว่าข้าเนี่ยเป็นโสดาบันแต่ควายข้าถูกขโมยไปอ่ะ ควายถูกขโมยไปแล้วข้าก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคุณสมบัติของพระโสดาบันน่ะพระอริยบุคคลมี4ประเภทโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ซึ่งคนที่จะเป็นระดับอริยบุคคลเนี่ยสามารถอย่างรู้ความจริงได้นะ นั่นก็คือมีจิตที่เป็นทิพย์สามารถรู้อะไรถูกอะไรผิดอันไหนข่าวลือคนนี้ดีคนนี้ไม่ดี เวลามีคนเอาเรื่องไม่จริงมาเล่าให้ฟังอ่ะระดับพระอริยบุคคลก็ต้องรู้ว่าโอ้ยเนี่ยโม้อยู่ดีๆมีลูกศิษย์วิ่งหอบมาบอกว่าอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ภูเขาไฟจะระเบิดนู่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำจะท่วมพรุ่งนี้อุกกาบาตจะพุ่งชนโลกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาจะรู้แล้วไงว่า สิ่งที่ลูกศิษย์เอามาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระมันไม่ใช่เรื่องจริง ก็คือว่าพระมหาเทวะเนี่ยก็บิดเบือนคำสอนมาตลอดจนท่านตายแล้วตอนที่ท่านตายเนี่ยคนก็มาร่วมพิธีกันทั้งเมืองเลยเขาก็ได้เห็นความจริงอะว่าพระรูปนี้เป็นอลัชชีเพราะว่าศพไม่ไหม้ พระเจ้ากาลาโศกเนี่ยก็ จัดงานศพให้ใหญ่โตเลยนะแต่ตอนจะเผาอะ จุดไฟไปแล้วไฟดับจุดไฟปุ๊บไฟดับทีเนี้ยท่านก็ไม่รู้จะทำไงก็เรียกพราหมณ์โหราจารย์มาพราหมณ์โหรบอกว่า ให้เอาขี้หมากับฉี่เนี่ยมาราดศพ ถึงจะเผาติดเพราะว่าพระรูปเนี้ยเป็นอารัชชีต้องเอาขี้หมากับฉี่หมามาราดศพพระเจ้ากาลาโศกก็เชื่อนะก็ลองดูอะเอาขี้หมากับฉี่หมามาราดศพแล้วก็จุดไฟถึงได้เผาได้พอเผาเสร็จเนี่ยนะก็จะเหลือกองกระดูกอยู่กองหนึ่งทีเนี้ยชาวบ้านที่นับถือเนี่ยอยากจะได้พระอัฐิคือชาวบ้านสมัยก่อนไม่ต่างจากสมัยนี้หรอกก็คือว่าพระเกจิที่ดังๆอ่ะเวลาท่านมรณะเนี่ยจะเหลือพวกเถ้าอัฐิใช่ไหมพระก็อ่ะ ชาวบ้านก็อยากจะได้อัฐินี่แหละไปกราบไหว้บูชาทีเนี้ยหลังจากเผาเสร็จเรียบร้อยโกยอัฐิอะไรเรียบร้อยแล้วนะทีเนี้ยพระพายอ่ะก็มา ทำเป็นพายุงวงช้างเนี่ยพัดนะอยู่ดีๆก็มีพายุอยู่ดีๆก็มีพายุงวงช้างอ่ะพัดเถ้ากระดูกเนี่ยขึ้นลอยฟ้าไปนะแล้วก็กระจายหายไปหมดเลยไม่เหลือเถ้ากระดูกให้คนโง่เอาไป กราบเอาไปไหว้อีก เนี่ยคือต้นเหตุที่ว่าต้องมีการสังคายนาเนี่ยก็คือเรื่องที่ว่ามันมีคนที่บิดเบือนคำสอน เนี่ยแหละซึ่งตัวพระมหาเทวะเนี่ยก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะนะเพราะว่าคือหนึ่งอ่ะ พูดได้ไหม คือหนึ่งอ่ะจริงๆท่านเป็นคนหน้าตาดีนะคือหนึ่งอ่ะหน้าตาดีแต่ทีเนี้ยที่ท่านน่ะ เข้าสู่ด้านมืดอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ที่ท่านเข้าสู่ด้านมืดก็เพราะเรื่องกามไง กามราคะ เห็นแม่ตัวเองสวยไงอยากได้แม่ตัวเองเป็นเมีย เห็นแม่ตัวเองสวยอยากจะได้แม่ตัวเองเป็นเมียคนเป็นแม่เนี่ยเห็นลูกชายเนี่ยเพิ่งแตกเนื้อหนุ่ม เพิ่งแตกเนื้อหนุ่มก็อยากจะได้ลูกเป็นผัวเหมือนกัน แม่ก็อยากได้ลูกเป็นผัวเพราะว่าลูกชายหน้าตาหล่อคนเป็นลูกก็อยากได้แม่เป็นเมียเพราะแม่เป็นผู้หญิงที่สวยมาก เนี่ย ต้นเหตุที่ทำให้เกิด หลุมดำเนี่ยในศาสนาก็มาจากเรื่องกามเพราะว่ากรรมที่กามเป็นจุดกำเนิดเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายตามมา ลูกศิษย์เนี่ยเคยถามพระมหาเถวะเคยถามพระมหาเทวะนะว่า ถ้าพวกตนน่ะบรรลุธรรมะแล้วทำไมตนยังสงสัยในพระธรรมอยู่ พระมหาเทวะตอบว่าบางครั้งอ่ะพระอรหันต์ยังสงสัยในบางสิ่งได้ พระอรหันต์ยังไม่รู้ในบางอย่างได้ ลูกศิษย์จึงถามต่อไปอีกว่า พระอรหันต์มีญาณหยั่งรู้ด้วยตัวเองมิใช่หรือแล้วทำไมพวกเราต้องให้พระอาจารย์บอกว่า พวกเราบรรลุแล้วพระมหาเทวะตอบไปว่าการเป็นพระอรหันต์ต้องอาศัยผู้อื่นพยากรณ์ แสดงว่าพระมหาเทวะนี่เก่งพุทธประวัติมากเลยนะถึงรู้เรื่องการพยากรณ์อ่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า องค์ที่1 2 3 4ไม่ใช่สิองค์ที่4ก็คือพระสมณโคดมก็คือว่าพระพุทธเจ้าได้รับพุทธพยากรณ์น่ะจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆน่ะตั้งแต่เนี่ยพระกัสสปะตั้งแต่คนแรกอ่ะ พระมหาเทวะเนี่ยก็ตอบว่าการเป็นพระอรหันต์ต้องอาศัยผู้อื่นพยากรณ์ให้เท่านั้น ซึ่งก็ผิดพระธรรมคำสอนอีกนะผิดอีก เพราะเขาเอาเรื่องของพระพุทธเจ้ามามั่วตอบไงซึ่งระดับโสดาบันเนี่ยจะสามารถหยั่งรู้อะไรต่างๆได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คือสิ่งที่พระมหาเทวะตอบก็คือเอาเรื่องนู้นกับเรื่องนี้มาปนกันแล้วก็ตอบแม่งมั่วๆเมื่อถูกซักไซ้มากๆเข้าเนี่ยทางพระมหาเทวะกลัวจะถูกเปิดโปงว่าได้บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าพระมหาเทวะจึงรื่นรุ่มร้อนอยู่เป็นนิจกินไม่ได้นอนไม่หลับในคืนหนึ่งอ่ะพระมหาเทวะพูดขึ้นว่า อะโหทุกขังอะโหทุกขังแปลว่าทุกหนอทุกหนอทุกหนอทุกโว้ยลูกศิษย์ของพระมหาเทวะจึงถามต่อไปว่า พระอาจารย์เป็นอรหันต์แล้วทำไมถึงกุ้มใจพระมหาเทวะจึงกล่าวว่าผู้ใดจะบรรลุธรรมได้ต้องอุทานว่าทุกหนอทุกหนอ ซึ่งก็ผิดพระธรรมวินัย แต่ว่าท่านแถเก่งนะคือแถแบบตลอกปอกเปิกเลย นานวันเข้าแนวคิดเหล่านี้ก็มีการแพร่ไป ในหมู่ลูกศิษย์ของพระมหาเทวะจำนวนมากซึ่งทำให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ย ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเริ่มไม่พอใจจึงรวมตัวกันจากการจัดสังคายนาเพื่อประณามพระมหาเทวะ แต่พระมหาเทวะเนี่ยมีพรรคพวกมากกว่าพระมหาเทวะจึงจัดสังคายนาเช่นกันการสังคายนาครั้งนี้แยกพระพุทธศาสนาออกเป็นสองนิกายอย่างเป็นทางการโดยกลุ่มพระมหาเทวะมีชื่อเรียกว่ามหาสังคิกะอย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์ทางศาสนามองว่าเรื่องพระมหาเทวะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาพระมหาเทวะไม่น่าจะมีตัวตนจริงการสังคายนาครั้งที่สองน่าจะเกิดขึ้นเพราะเรื่องของพระภิกษุจากแคว้นวัชชีมากกว่า แต่เอคิดว่าท่านมีตัวตนนะ หลังจากนั้นการสังคายนาครั้งที่สองได้ทำให้ศาสนาพุทธเริ่มแบ่งเป็นนิกายแต่แนวคิดมหายานยังไม่เกิดขึ้นณเวลานั้นหลังจากนั้นการสังคายนาครั้งที่สองประมาณ100 ถึง 200 ปีแนวคิดแบบมหายานเริ่มเกิดขึ้นในหมู่ภิกษุแห่งนิกายมหาสังคิกะแนวคิดดังกล่าวให้ความสำคัญกับการนับถือพระโพธิสัตว์และยกสถานะของพระพุทธเจ้า องค์อื่นโดยเทียบโดยอย่างยิ่งยังไม่ตรัสรู้ให้เทียบเท่าหรือยิ่งใหญ่กว่าพระสมณโคดมด้วยซ้ำไปนั่นหมายความว่าแนวคิดทางพระโพธิสัตว์เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นน่ะโดยแนวคิดนี้มองว่าพระพุทธเจ้ามีหลายพระองค์ พระพุทธเจ้าเนี่ยมีหลายพระองค์และบางพระองค์เนี่ยอาจจะยิ่งใหญ่กว่าพระสมณโคดมแน่นอนว่าพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆเหล่านี้ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกดั้งเดิมและน่าจะมาจากการแต่งขึ้นใหม่ใน ในฝ่ายมหายานเนี่ยแหละเป็นคนแต่งขึ้นเอง เราปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวคิดมหายานนี้เป็นที่นิยมอันหนึ่งเข้าถึงง่ายแล้วก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากโดยจะมี แนวคิดของมหายานก็จะมีพระโพธิสัตว์และก็พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆมากมายอย่างพระอมิตตพุทธพุทธเจ้าทำให้ศาสนิกไม่ต้องใส่ใจกับการเข้าใจธรรมะอันซับซ้อนของพระพุทธเจ้าอีกต่อไปเพราะเพียงแค่นับถือพระโพธิสัตว์และพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงก็เพียงพอต่อการบรรลุธรรมแล้วนักวิชาการบางท่านจึงเสนอว่าการแข่งขันระหว่างพุทธกับศาสนาพราหมณ์ ได้ทวีความรุนแรงขึ้นเนื่องจากว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีการแตกแยกเนี่ยทำให้คนเนี่ยบางทีหันไปนับถือทางพราหมณ์ฮินดูอะไรเงี้ยง่ายกว่าเพราะว่าแนวคิดมหายานเนี่ยมันก็มีส่วนคล้ายฮินดูเพราะว่านับถือเทพหลายองค์แนวคิดมหายานก็คือนับถือพระพุทธเจ้าหลายองค์ แนวคิดมหายานเนี่ยเกิดจากการสร้างของคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ก็คือคนที่นับถือพุทธมีนักวิชาการมองว่าแนวคิดมหายานเนี่ยเกิดจาก การที่คฤหัสถ์เนี่ยคิดขึ้นไม่ใช่พระสงฆ์อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อสรุปในประเด็นนี้นิกายมหายานก็มีการเผยแพร่อย่างมากมายโดยเฉพาะในประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่น จีนเนี่ยจะนับถือไปทางมหายาน บางส่วนก็เผยแพร่มาทางสุวรรณภูมิแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมเพราะว่าแถบสุวรรณภูมิเนี่ยพม่าไทยลาวเขมรเนี่ยจะนับถือทางเถรวาทมากกว่า ข้อมูลก็มาจากหนังสือประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในอินเดียพระมหาดาวสยาม แล้วก็ หนังสือ ที่ เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยก็ มี เป็นมันมีสองส่วนอะส่วนที่พระเขียนกับส่วนที่ฆราวาสเขียนอะหนังสือที่เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามีเล่มที่พระเขียนกับเล่มที่คนทั่วไปเขียนก็อยู่ที่ว่าเราอ่านเล่มไหนแล้วเราเข้าใจเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าคือ ก็อย่างที่พูดอะก็คือว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ลึกอาจจะต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับมันนาน แต่อันนี้ก็มาพูดให้ฟังอะว่าเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยผ่านการทำสังคายนามาหลายครั้งแล้วเพื่อรักษาความบริสุทธิ์และถูกต้องสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ